ดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 31 มกราคมปี 66 นะคะ เรา สองคนนะคะ พี่แอมมี่นะคะ
แล้วก็น้องออยค่ะ
วันนี้เรามีนัดกับน้องๆที่มาลงทะเบียนงานญี่ปุ่น
แล้วก็ไต้หวันด้วยค่ะ
แล้วก็ไต้หวันเนาะ เดี๋ยวเราไปทักทายน้องๆแล้วกันนะคะ โอเค คุณหนุ่มคนแรก เว้นมาจากไกลเลย มาจากไหน
ครับ มาจากอยุธยาครับ
อยุธยาคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อ แล้วมาสมัครงานกับพี่แอมมี่ได้ยังไงครับ
ก็ติดต่อจากนามบัตรครับผม
อ๋อ มีคนรู้จักบินกับพี่เหรอเขาให้นำบัตรมา
ครับผมคือ คุณพ่อเคยมาทำที่นี่แล้วครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้แล้วครับ
บินกับวิน
ครับผม
ไปอีกไหมคุณพ่อ
คุณพ่อก็อายุเยอะแล้วครับ <chuckles>
<laughs> ส่งลูกชายไปแทนใช่ไหมครับ
ครับผม
ลูกชายน่ารักเนาะ นะคะ โอเค อ่ะ อีกหนึ่งสาว อันนี้ก็มาจากไต้หวันเลยนะคะ ไปไต้หวันมาเกือบ6 ปี2แท็กเนาะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนใจจะไปญี่ปุ่นบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกญี่ปุ่นลูก
เงิน
เงิน
<chuckles>
<laughs> ที่สำคัญคืออยากลองเปลี่ยนประเทศเนาะทำไมถึงชอบไปทำงานต่างประเทศอะลูก
ใช่ค่ะ เงินเยอะกว่าประเทศไทย
<laughs> หลักๆคือสำคัญคือหนูต้องการเงินเท่านั้นใช่ไหมผู้ชายไม่ต้องการเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะไม่มีแฟน
<laughs> อันนี้คือโสดใช่ไหมคะลูกโอ้อันนี้คือคนโสดนะคะ
ค่ะ
เป็นคนจังหวัดสมุทรปราการเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะอ่ะคู่นี้ละกัน คู่นี้ก็มาจากพะเยาบ้านเฮาเองนะคะ ก็มาเป็น งาน ไต้หวันเนาะ
ครับผม
ส่งคุณแฟนไปก่อนนะคะ แยกกันได้นะคะ คู่นี้ก็คือให้แฟนไปลงหางานก่อน แล้วเดี๋ยวพี่แอมมี่ก็จะดูงานเขตใกล้ๆกันบินตามกันไปให้เนาะ งานคู่เราต้องแจ้งอย่างนี้นะคะ นอกเหนือจากว่านะจะมีงานคู่มาเราถึงจะส่งให้ แต่ว่าทุกอย่างทุกคนก็ต้องพร้อมเนาะ โอเค ติดตามพี่แอมมี่จากช่องทางไหนมาคะ
ทุกช่องเลยค่ะ
Facebook
ทุกช่องเลย
ครับ
<laughs> ตอนนี้ TikTok ปิวนะคะ ฝากไว้ด้วย
มีเห็นมี TikTok ไหมคะ
ใช่ใช่มี TikTok ใหม่อยู่แต่ก็ไม่บูม TikTok ไล่ปิดทุกคนเลยอะตอนนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามที่เพจแอมมี่งานไต้หวันไว้เนาะขอบคุณนะคะทุกคนวันนี้ก็มาลงทะเบียนกันเรียบร้อยทำพาสตรวจโรคและเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีก็วันสแกนวีซ่าแล้วกันเนาะส่วนน้องญี่ปุ่นเดี๋ยวมีโควต้ามาก็จะมาสัมภาษณ์กันนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะเล่ขอบคุณค่ะ